กูจะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่บ้านแม่จะไม่กลับมาอยู่กับผัวแห้งซวยอย่างมึงอีกเลย
ใจเย็นจ้าใจเย็นเมียจ๋ายกโทษให้ผัวหน่อยนะจ๊ะนะ
ปล่อยกู
นะไม่ต้องโอ้โห เมียจ๋าโอ้โห
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันนี่กันนะเราอย่า
ฮะ
หมดความอดทนเหมือนกันแล้วเว้ย
ไอ้เพชร มึงอยู่ไหน
จ้าเมียจ๋ามาแล้วจ้า มีอะไรจ้าเสียงสูงสูง
แดกทำไมไม่เก็บ ถ้าลูกมาเดินสะดุดล้มหัวแตกจะทำยังไงมึงวางแผนจะฆาตกรรมกูแล้วจะพาเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะเมียจ๋า
มึงมีเมียน้อยใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย
ไปไหน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่จ๋าเมียจ๋า
ภาพมาเดี๋ยวนี้นะ
ชินชินชินลูกชินชินชิน
หัวเร็ว
ทะเลาะอะไรอีกเนี่ย แต่เช้าเลยอายชาวบ้านเขาบ้านดิ
ก็พ่อแกมันมีเมียน้อย
เอาอะไรมาเพ้ออีกเนี่ยฮะ ถ้าไม่เชื่อใจกันแล้วก็เลิกกันไปเลยไหมล่ะ
ได้ ชิน เก็บเสื้อผ้าไปอยู่บ้านยายกับแม่
ไร้สาระแม่เป็นคนเดียว
ชิน ชินกรรมกร เพชร เพราะมึงคนเดียวทำให้ลูกเป็นอย่างนี้
เมียจ๋าใจเย็นนะจ๊ะ
กูจะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่บ้านแม่จะไม่กลับมาอยู่กับผัวแห้งซวยอย่างมึงอีกเลย
โอ้ยเมียจ๋าฟังผัวก่อนได้ไหม
ลงตีน
เย็นจ้า ชิน ชิน ทำไมทำกับแม่แบบนั้นล่ะลูก
ทำอะไร
ก็ชินไปหาว่าแม่เขาไร้สาระแล้วก็เดินหนีเขามาเนี่ย
แล้วพ่อจะให้ผมอยู่ฟังแม่ด่าโดยไม่มีเหตุผล ด่ากันไปด่ากันมากลายเป็นเด็กก้าวร้าวลูกอกตัญญูพ่ออยากได้แบบนี้เหรอ ผมทำรายงานนะกำเย็น
โอ้เมียจ๋าเมียจ๋าเมียจ๋าใจเย็นนะจ๊ะวางกระเป๋าลงก่อนใจเย็นเอากระเป๋าลงก่อนเมียจ๋าโอ้เมียจ๋าเมียจ๋าเมียจ๋าฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน ผัวขอโทษที่ทำรกเต็มบ้านไปหมดเลย พี่ขอเวลาเก็บแป๊บนึง จะเอาให้เกลี้ยงเลยนะจ๊ะ รอแป๊บนึงนะใจเย็นนะ โอ้โหเมียจ๋าเมียจ๋าใจเย็นจ้าใจเย็นเมียจ๋ายกโทษให้ผัวหน่อยนะจ๊ะนะ
ปล่อยกู ปล่อยกู
นะไม่ต้องโอ้โห เมียจ๋าโอ้
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไปโดนตัวไหนมาฮะ
โอ้เมียจ๋าไม่ได้โดนตัวไหนมาเลยจ้ะ แค่ไม่อยากทะเลาะกันให้ลูกมันเห็นเป็นตัวอย่างอะ เมียจ๋า
เฮ้ย
นะนะนะเรามาดีกันนะเราอย่าทะเลาะกันให้ลูกเห็นเลยนะ พ่อขอโทษ นะโอ้ใจดีจังเลย สวยด้วย พี่จ๋าโอ้น่ารักจังเลย อืมโอ้ โอ้โดนอีกแล้วอ่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีเหรอ เริ่มที่มึงก่อนเลย เก็บขยะเก็บของให้เรียบร้อยทำงานมาก็รู้จักเก็บเงินไปให้ลูกให้เมียใช้ใช่ไปลงขวดลงหวยหมดแดกข้าวก็ล้างถ้วยล้างชามทำงานบ้านด้วยเข้าใจปะเนี่ย
ก็
หยุด กูยังพูดไม่จบอย่าซอด วันวันไม่ทำหาอะไรแดกเหล้าอย่างเดียวเลย
อันนั้นด่าไปแล้วนะจ๊ะ
กูจะด่าซ้ำมึงมีปัญหาอะไร ฮะ
อ๋อ หมดความอดทนเหมือนกันแล้วเว้ย
ทำไม
มึงดีนักเหรอวะฮะ
เออ
วันๆเอาแต่นอนดูซีรีส์ซีรีส์อะไรก็ซีรีส์เลิกกันไปเลยไหมล่ะ
เออ กูก็จะเลิก กูจะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่บ้านแม่ไม่กลับมาเลย
ได้เลยเดี๋ยวจะขับรถไปส่งส่งกับตัวเลยล่ะให้ถึงบันไดบ้านเลย
ฮัลโหล มีอะไรพูดมา
ใหม่ ทำใจดี ๆ นะ แม่เสียแล้ว
ผมไปธุระนะ กลับเย็น
ชินจะไปไหนลูก
มีธุระก็ต้องไปดิ เดี๋ยวเสร็จแล้วกลับไปนะ
ชิน ทำไมทำกับแม่เขาแบบนี้อีกแล้วลูก
ที่ผมพูดดีนะแม่นะหักจุกจิกอะไรไม่เข้าเรื่อง ไหนบอกจะเลิกกับแม่นี่
ถ้าพ่อเลิกกับแม่ จะให้แม่เขาไปอยู่ที่ไหน ตอนนี้แม่เขาไม่เหลือใครแล้วลูก ยายก็เสียแล้ว ชินรู้ไหม แม่เขาไม่มีโอกาสที่จะทำดีกับใจ แต่ชินยังมีนะลูก ชินกลับไปพูดดีๆกับแม่อีกทีนะลูก
แม่ ผมขอไปทำรายงานบ้านเพื่อน ไม่ได้ทะเลถลายที่ไหน เดี๋ยวเสร็จก็รีบกลับ เมื่อกี้ผมขอโทษ
งั้นไปเถอะลูก หัว
เฮ้ยเมียจ๋า เป็นอะไรมากไหมอะ นั่งพักก่อนจ้ะ เมียจ๋านั่งพักก่อนเร็ว ไม่ ไม่เป็นไรอะ ไม่ เมียผมเป็นมะเร็งจริงๆใช่ไหมครับคุณหมอ
ก็เป็นไปอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ ผลการผ่าตัดจะต้องเป็นไปอย่างเรียบร้อยแน่นอน
รู้สึกตัวแล้วเหรอจ๊ะเมียจ๋า โอ้ยไม่ต้องลุกจ้ะไม่ลุกหมอบอกให้พักผ่อนเยอะๆ
ชินไปไหน
จะเอาน้ำอะไรไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่เทให้
ฉันเป็นมะเร็งจริงเหรอ
หมอบอกว่าเป็นมะเร็ง แต่ไหมไม่ต้องกลัวนะ หมอบอกว่าผ่าตัดแล้วก็หาย
มึงไม่ได้ป่วยอย่างกู ก็พูดได้ดิว่าไม่ต้องกลัว ไปไหนก็ไปไป
พี่ขอโทษ ทุกครั้งที่เราทะเลาะกันน่ะ บอกว่าจะเลิกกันจะเลิกกันน่ะ แต่ในใจพี่อ่ะ ไม่เคยคิดที่จะเลิกกับใหม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ใหม่เชื่อพี่เถอะ ไอ้ผู้ชายเฮงซวยคนนี้แหละ มันรักใหม่ยิ่งกว่าชีวิต และพร้อมจะอยู่ดูแลใหม่ พี่จะอยู่เคียงข้าง
กลัว
ไม่ต้องกลัวจ้ะ
ฉันขอโทษนะพี่
ไม่ต้องกลัวแล้วจ้ะเดี๋ยวก็หายแล้ว